วันนี้คุณส่งมา เดี๋ยวเปิดแพ็คเสร็จเดี๋ยวลงไลฟ์เลย เอ้ยหยอกนะไปเราไปเปิดแพ็คดีกว่าท่านผู้ชม นี่นะครับ เป็นพรีเมียมนะฮะแต่เดี๋ยววันนี้ให้ลูกสาวเปิดนะฮะ กดรับไอเทมก่อนนะครับ อ่ะ ลืมซื้อพาร์ทนะ ลืมซื้อพาร์ทไปรับให้หมดนะครับผมซ้ายซ้ายอ่ะซ้ายมาเฮ้อุทำเลยลงไปเฮ้ คืออะไรวะเอาบวกแปดไปฮะ โอ้เฮ้ยโอ้ยหืมหวานเจี๊ยบ อ่ะเปิดเปิดเงินก่อนนะดูที่เงินได้เท่าไหร่ฮะอันนี้เป็นเงินของทั้ง standard แล้วก็พรีเมียมนะฮะรวมกันทั้งหมดเลยคือผมรับตั้งแต่ไอ้นี่เลยนะแรกๆไอ้นี่เลยนะ ดองไว้ฮะอ่ะไปเจ็ดสิบเจ็ด item นะครับหกร้อยห้าสิบ บี เหรอคือมันอ่านว่าไงอ่ะหกพัน หกพันล้านเหรอ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านหกแสน
หกแสนห้าหมื่นล้านอ่ะไปติ๊กไปอันนี้บวกแปดอันนี้เก็บไว้ เหมือนเด็กเคยเพิ่งเคยเปิดนะเอาจริงๆผมไม่ก็ไม่เคยเปิดเลยวะสะเก็ดไฟ
ไม่เคยครับ
เฮ้ย เออ เลเดเกนเดยองมือลูกสาวนะฮะมูลค่ารวมยี่สิบสี่ บี นะฮะโอเคก็ประมาณนี้เนาะร้อยสองใช่ไหมปีนี้เนาะอ่ะอ่ะหนูอ่ะฮะโอ้โหเดี๋ยวให้ลูกสาวเปิดก่อน เฮ้ยโอ้โหลูกสาวกดเลยฮะ
ใครอ่ะ
ใครวะเนี่ยฮานใครฮะโหแป๊กโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ต้องต้องสวดมนต์ก่อนนะเดี๋ยวขอสวดมนต์ก่อนนะ เอากดที่เลขหนึ่งค้างไว้นะ อันนี้ลูกสาวเปิดนะ มาผมขอ เอาตัวอะไรได้ให้มันไฟมาขอมีไฟนะครับขอมีไฟหน่อยฮะไปผมจัดไปครับบวกแปดนะโบ๊ะ
หรือว่าเกลือเกลือ
อุ้ย
เกลือแน่
อุ้ยไฟมาฮะ อังกฤษ แบ็กซ้ายฮะเอ้ยใครวะแอชิลิโค แอชิลิโคบวกแปด
Nice.
แอชิลิโคบวกแปดว่ะโอ้โห แอชิลิโคบวกแปดมาแล้วหนึ่งตัวฮะโอ้โห แหมก็ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ฮะได้อยู่นะต่อไปฮะโอ้โหเราไปเป็นอันนี้แล้วกันเนาะใช่ใช่ใช่ลูกสาวกดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องไล่มนต์ก่อนนะต้องไล่มนต์ก่อนนะโอมมรกกรีมรกกรีฮะมรกกรีเพียง ไปฮะ แปดต้องมาว่ะ เฮ้ยไฟ ใครวะโครเอเชียเหรอใครวะ เฮ้ย เฟลิซิต เฟลิซิตบวกแปดอีกแล้วฮะโอ้โหแต่ถูกกว่าตัวเมื่อกี้ โอเคหูยลูกสาวมือโคตรดีบวกแปดมาสองตัวเลยว่ะโอ้ยก็ถือว่าสุดยอดอยู่ฮะโอเค อันนี้ปีอะไรอะ แอล แอล เหรอมันปีเก่าป่ะอันเนี้ยผมไม่รู้อ่ะโอเคไปต่อครับ มาลูกสาวมือทองโอ้โหลูกสาวมือทองจริงฮะ ไปไปไปต่อนะฮะ ไปต่อนะครับโอเค ต่อไปขอบวกแปดนะฮะถ้าบวกแปดมานี่โอ้โหแบบมือทองจริงฮะ ทองแบบทองจ๋าๆเลย
ก็ไม่แปดหรอกหอม
ไปแล้วฮะ วอล์กฮะ โอ้โห เราอูอาบิโอ เราอูอาบิโออะบวกเจ็ดโอ้ยไม่ปุ๊บไม่ไปบวกแปดไปเอาเรื่องอยู่ฮะมาต่อไปบวกแปดนะครับโอเคไปครับลูกสาวมือทองฮะ เดี๋ยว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 โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำใจก่อนขอขอนี่ก่อนโอ้ดมยาดมเลยโอ้ไปลุยฮะท่านผู้ชม ไปฮะไฟมาฮะ บวกแปดฮะไฟต้องมาป่ะวะ เฮ้ย ลาดเลย โอ้โหอีกจุดสี่อ่ะมันก็ขึ้นร้อยร้อยล้านแล้วโอ้โห ไข่วะเนี่ยโอเควันสุดท้ายฮะขอใครที่มันแพงๆมั้งวะ อยากได้แบบตัวแพงๆมั้งอ่ะกุลลงกุลิตอย่างเงี้ยพับ ไปแล้วเมาส์หายฮะโอ้โหจังหวะนี้ฮะ อือหือสเปน สไตรเกอร์เอ้ยใครวะเฟอร์นันโดตอเรส
เขาเป็นเกาเหรอเขาเต้นอย่างนั้นเหรอ
มันใครวะเนี่ยบูตากินโย บูตากินโย โหนึกว่าตอเรสมา อีบอส นึกว่าตอเรสมาโอ้โหมีคนบอกว่านะโมนะคอมหน่อยเอ้ยลืมว่าลืมเอฟเฟกต์โอ้โหกู จัดไปครับวันนี้นี่สนับสนุนโดยเสียไม้นะครับผมเงินสนับสนุนนะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมขอบคุณเสียไม้ด้วยนะครับเราไปนโมหนึ่งช็อตนะ
เอายังอะ เอาแล้วเหรอ ไฟมาไหม ไฟแฟ่วะ
ลูเบนนิวัตมึงเป็นใครเนี่ย
โอ้โห แล้วกูออกเลยนะลั่นนะ
ได้ได้ได้
ร้องนะนะไอ้เหี้ยร้องจริงนะ ไปแล้ว แล้ว
ไฟว่ะ อย่าไฟคู่นะ
ไป ไฟแฟ่วะ
คู่ว่ะ
โอ้โหโกเวสไอ้
อีโกเมสบวกแปด ไอ้บุญมีแต่กำมังชิบหายนโมนโมนะคอมนโมนะคอมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะป๊าป๊านโมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนโมนโมมีสูตรมีสูตรอยู่อ่ะกดเลย
ไม่แล้วแต่เลย เออ เออเอาดิ ไปสีสีเรื่องบวกแปด ไฟก่อน
ไฟขอไฟมา
โอ้ไฟไฟแฟ่
ไฟจัด
เห็นไหมบอกแล้วว่าปีนี้ไอ้ใบนี้มันไม่ค่อยดีเพราะ
ยับ ไปนโมดิ อ่ะ
เอาเลย
เฮ้ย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 
ไฟไฟไฟ
เฮ้ยไฟว่ะ
ไฟวะเออ
เอชจีสเปน
เฟดสเปน ซี เอ็มใครวะ
ซีเอ็ม โอ้โหเฮียเวทแฮม
ใครวะ
ไอ โอ้โห
โอ้ร้อยห้าสิบเอ็ดบี
โอ้โห
ไข่มันเป็นไข่วะเนี่ย
อ๋ออ๋อ มึงใครนะ
แสนห้า
จัดไปฮะ
เอียงวะ
ตอนแรกจะซื้อเบลเก้าร้อยห้าสิบราคาขึ้นอีกแล้วอะไรวะ
เออรวมพลังนะ
กดแล้วนาทีต้องกดแล้ว
รวมพลังรวมพลังรวมพลัง
รวมพลังเออ
รวมพลังรวมพลัง
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ซีซีโปรตุเกส
ไปไหม ไปเฮ้ยดีซีเฮ้ย
เอ้ยไป
โปรตุเกส
เน็ตเวทไม่ใช่ใช่ปะวะเน็ตเวทปะ
อุ้ยดีซี
เน็ตเวทปะ ไม่ใช่อุ้ย
โอ้โห
โรติ
แสนแสนนะมีตัง
เอ้ย ตึงอยู่ตึงอยู่ตึงอยู่
มีตังแล้ว
โอ้ยพอได้พอได้ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
มีตังแล้วแสนแสน
ตึงอยู่ตึงอยู่
โอ้เน็ตเวทโอ้โหถ้ามันไม่มันมีเน็ตเวทด้วยวะ ตังเลย
กดให้หน่อยกดให้หน่อยกดหน่อย
เออ
ไอ้กดอ่ะให้ผมกดเหรอ
กดเลยกดเลยกดมากดเลย
กดเลย เออไปแล้ว
ไปเลย
ไปเฮ้ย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 โปแลนด์เอทีใครอะไอ้เหี้ยยี่สิบสามนะมึง
ทีเอที
ยี่สิบสามฮีโร่ เฮ้ยโอ้โหมึงใครเนี่ย
โอ้โห ใครมึงใครเนี่ย
โอ้ยวันนี้ถึงกับ เกลือราดหน้านะ
ไอ้เหี้ยลำร้อง
วันนี้เกลือราดหน้านะ
เอ้ยใครอ่ะ
ใครกันคือใครเนี่ย เฮ้ยแต่ก็ได้มาอยู่นะพันล้านเพราะไอ้นั่นตัวละแปดแสน
เห็นนะเปิดแล้วอยากเปิดบ้างวะไอ้เหี้ยจัดหน่อยดิ
โอ้โห
เอ้ย เอ้ยเอ้ยมีคน